คุณผู้ชมครับทุกวันอังคารเป็นประจำนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะมาที่ทำเนียบรัฐบาลหลังจากที่วันนี้ท่านประชุมกับคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านก็ประชุมแล้วก็คุยหลายเรื่องซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าอารมณ์ของท่านนายกประยุทธ์นั้นอารมณ์ดีกว่าเมื่อวานช่วงเย็นที่ผ่านมาเยอะเลยทีเดียวครับเมื่อวานท่านนายกถึงกับควันออกหูเพราะหลายพรรคก็ออกมาโจมตีในเรื่องของคำถามพ่วงประชามตินะครับซึ่งวันนี้ท่านนายกบอกเอาใหม่วันนี้เป็นวันทำงานของที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นวันสุดท้ายของใครหลายคนก่อนที่วันพรุ่งนี้จะหยุดยาวคำถามแรกคำพูดแรกนายกบอกว่าเอาวันนี้แล้วกันวันนี้ก็อโหสิกรรมให้กันและกันและที่สำคัญหลังจากนี้ค่อยมาว่ากันใหม่ขณะเดียวกันนายกก็ถูกบรรดาผู้สื่อข่าวซักถามล้อเล่นช่วงแรกบอกว่าท่านนายกครับช่วงหยุดยาววันนี้ท่านนายกจะพาครอบครัวไปเที่ยวไหนหรือเปล่าท่านนายกก็บอกว่าไม่ไปเที่ยวไหนหรอกผมจะอยู่กับครอบครัวที่บ้านเพราะงานผมเยอะและที่สำคัญผมจะดูแลประชาชน70ล้านคนท่านก็หยอดคำหวานแบบนี้ไม่รอช้าคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเห็นสบโอกาสแบบนี้แล้วเห็นนายกอารมณ์เริ่มดีขึ้นโยนคำถามอย่างความรู้สึกกันก่อนหลังจากนั้นก็เริ่มยิงคำถามนะครับว่าท่านนายกเป็นห่วงหรือเปล่าถ้าหากว่าประชามติไม่ผ่านโดยเฉพาะในเรื่องของการตั้งคำถามพ่วงประชามติแบบนี้ท่านนายกมีรัฐธรรมนูญฉบับไหนไว้ในใจหรือเปล่าท่านนายกก็บอกว่า อย่างไรก็แล้วแต่ตราบใดที่ผมยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่รวมถึงเป็นหัวหน้าคสช.แบบนี้ถ้าหากไม่ผ่านก็ร่างกันใหม่และที่สำคัญจะไม่นำร่างรัฐธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญฉบับไหนฉบับหนึ่งที่มีการใช้แล้วมาใช้เป็นเด็ดขาดร่างจนกว่าจะพอใจร่างจนกว่าจะผ่านประชามตินะครับขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามต่อไปจริงหรือไม่ที่บอกว่าคสช.จะมีการตั้งพรรคการเมืองใหม่โดยให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นนายกนายกก็บอกว่า อย่าเพิ่งพูดแบบนั้นไปไม่เป็นข่าวจริงและที่สำคัญอย่าเพิ่งพูดแบบนี้เพราะเรื่องนี้อาจจะกระทบกระเทือนได้นะครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้ท่านนายกก็รู้สึกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษก็ถามนู่นนี่นั่นก่อนที่จะสรุปสั้นๆว่าหลังจากนี้ต่อไปคงต้องจับตามองเพราะล่าสุดนี้มี3กลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสปท.สนช.รวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีการประชุมกับคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับในเรื่องของวันลงประชามติแล้วนะครับสรุปคุณผู้ชมครับถ้วนทั่วทุกตัวคนหลังจากวันที่คุณผู้ชมนั้นมีอายุ 18 ปีฟังดีๆนะครับใครก็แล้วแต่ที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์สามารถ ออกมาลงเสียงประชามติได้และที่สำคัญกำหนดแล้วนั่นคือวันที่ 7 สิงหาคม 2559 ครับจะมีการลงประชามติอย่างเป็นทางการซึ่งประชาชนนั้นจะต้องออกมาใช้สิทธิ์ว่าคุณจะรับร่างหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับซึ่งกำหนดมาแล้วและวงเงินงบประมาณใช้เกือบ 3,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เคาะตัวเลขแล้วและที่สำคัญกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นรวมถึงอีกหลายฝ่ายก็ออกมายืนยันนะครับว่าในวันที่ 23 พฤษภาคมเดือนหน้าจะมีการแจกรัฐธรรมนูญที่จะมีการลงประชามตินี่แหละครับให้กับประชาชนทั่วไปในช่วงของวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ดังนั้นเราท่านต้องใส่ใจกันสักหน่อยและอย่าลืมนะครับวันที่ 7 สิงหาคม 2559 ทุกท่านที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับจะต้องออกมาใช้สิทธิ์ลงประชามติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปจำกันได้เมื่อวานนี้ หลายคำถามที่ท่านนายกถามว่ากลัวอะไรถ้าหากมีคำถามพ่วงประชามติเมื่อวานเราก็อย่างความรู้สึกของนักกฎหมายของพรรคเพื่อไทยไปแล้ว วันนี้มาดูท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างวันนี้ก็โดนหลายดอกเลยทีเดียวครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเธอคนนี้ครับซึ่งเธอคนนี้ตั้งแต่สมัยผมยังเป็นผู้สื่อข่าววิ่งในกระทรวงอยู่เธอยังเป็นผู้หญิงที่ถูกได้รับความไว้วางใจเป็นรัฐมนตรีหญิงคนแรกในรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ยุคนั้นต้องบอกว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหยิบเธอขึ้นมาแล้วก็ให้เธอนั้นนั่งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับล่าสุดนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเธอถ้าเกิดสายพร้อมแล้วโอนสายคุณหญิงกัลยาหรือคุณหญิงดร.กัลยาโสภณพานิชนะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับนอกจากนี้เธอยังเป็นกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ด้วยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
สวัสดีค่ะคุณเอกลักษณ์ค่ะ
ครับผมตอนนี้หลายคนกำลัง
สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านค่ะ
ครับผมตอนนี้เมื่อวานนี้ก็สัมภาษณ์พรรคเพื่อไทยไปแล้วมาดูท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างถ้าเกิดพูดถึงคุณหญิงกัลยาหลายคนรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีอำนาจต้องบอกว่าที่สำคัญได้รับความไว้วางใจรวมถึงศักยภาพเยอะเลยทีเดียวขณะเดียวกันวันนี้ต้องถามคำถามเดียวกับเมื่อวานนี้ถามจริงๆนะครับท่านนายกบอกว่ากลัวอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของคำถามพ่วงประชามติอันนี้ถามในนามของพรรคประชาธิปัตย์เชิญครับ
ค่ะ คำถามพ่วงนะคะ ความจริงวันนี้ท่าน หัวหน้าก็ได้อธิบายไปแล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ทราบนะคะ คุณถามช้าไปหน่อยเพราะว่าเลยกลายเป็น
ครับ
ความคิดเห็นที่ท่านหัวหน้าได้ให้ คำตอบแล้วว่า ไม่ได้กลัว
ครับผม
นะคะไม่ได้กลัวอะไรเพียงแต่ว่ามีความคิดเช่นเดียวกับท่านนายก ท่านนายกก็กลัวความวุ่นวาย
ครับ
ประชาธิปัตย์ก็กลัวความวุ่นวายค่ะว่าถ้า250คนสวเนี่ยนะคะมาจากการ แต่งตั้งจากคสช.
ครับ
มาจากที่เดียวกันเนี่ย ไปรวมร่วมกับสสฝ่าย คะแนนสูงมาก ก็จะมีปัญหาจะร่วมกับ พรรคเล็กก็มีปัญหา
ครับ
เพราะว่าต่างก็คิดว่ามัน ผิดเจตนารมณ์ของประชาชน เพราะว่าคนที่มามีบทบาทเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเพราะว่าประชาชนไม่ได้เลือก250คนนี้มา
ครับ
แล้วเขาจะมีบทบาทมาก ก็คิดว่า ไม่ถูกต้องในหลักของประชาธิปไตยแล้วก็ตามเจตนารมณ์ของประชาชนเพราะฉะนั้นที่ถามว่ากลัวอะไร
ครับ
กลัวเหมือนท่านนายกค่ะกลัวความวุ่นวาย
ครับ
กลัวความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นค่ะ
คุณหญิงครับถามต่อได้ไหมครับถามว่าจริงๆแล้วท่านนายกก็บอกว่าเกี่ยวกับในเรื่องของนายกคนนอกน่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะในกฎหมายก็บอกแล้วว่าสสเท่านั้นที่จะมีการเสนอชื่อนายก3คนขึ้นมาส่วนสวมีหน้าที่โหวตว่าคนไหนเหมาะสมเท่านั้น อย่างนี้คุณหญิงจะคิดอย่างไรว่านายกคนนอกนั้นจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะมาทางลัดทั้งที่นายกบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะแต่ว่าท่านนายกก็บอกว่าเป็นไปได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุ
ครับผม
นะคะ วันนี้ท่านพูดแต่ไม่เป็นไรค่ะ พรรคการเมืองเสนอ3ชื่อแต่3ชื่อนั้น
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสส ถูกไหมคะ
ครับ
เป็นใครก็ได้ที่พรรคการเมืองจะนำเสนอ
ครับผม
เพราะฉะนั้นนายกที่แต่ละพรรคเสนอ3ชื่อนี้นะคะ อาจจะเป็นสสอาจจะไม่เป็นสสก็ได้
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่คนนอกจะเป็นนายกก็ยังมีอยู่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับ แต่ดูเหมือนพรรคสองพรรคอย่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยไม่น่าจะหยิบคนนอกมาเป็น นายกหรือเปล่า
โดยทั่วไปโดยทางปฏิบัติแล้วเขาก็จะต้องอยากได้สสของเขาอะนะ
ครับ แน่นอนครับ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าพรรคอื่นๆจะมีไหมคะที่จะเสนอคนนอก
ครับในการเสนอคุณหญิงครับในการเสนอนั้นจำเป็นหรือที่บอกว่าต้องเสียงข้างมากหรือสสที่ได้คะแนนมากจึงจะเป็นกลุ่มแรกที่จะมีการเสนอชื่อนายกหรือใครก็แล้วแต่ที่เข้าไปเป็นสส
ถูกไหมคะ เขาให้เสนอ3ชื่อก่อนจะมีการเลือกตั้ง
ครับ ใช่ครับผม
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทราบว่า3ชื่อนี้จะเป็นสสหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นโอกาสคนนอก ก็ยังมีอยู่เช่นเดิม
ทีนี้ถ้าเกิดมองไปศักยภาพของพรรคอื่นนอกจากพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วคู่แข่งอื่นๆก็ดูท่าที่จะ เทียบชั้นยากเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่ก็มาวินคือพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยเท่านั้นถ้าเกิดเล็ดลอดมาน่าจะเป็นโอ้โหพูดว่าเป็นม้าดำจริงๆเลย
ไม่ทราบม้าดำหรือม้าขาว
ครับผมต้องบอกว่าเป็นม้าดำม้ามืดพวกนี้ม้ามืดก็ว่าได้ม้ามืดก็ว่าได้
ม้ามืดม้ามืด ใช่เป็นไปได้ค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในการเมือง
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้คุณหญิงถามต่อในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วคุณหญิงคิดว่าหลังจากนี้ถ้าหากประชามติผ่านจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าประชามติ รัฐธรรมนูญใช่ไหมคะผ่าน
ครับผมวันที่7สิงหาคมเนี่ยครับ
ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านก็ไปเลือกตั้ง
ครับ
ถูกไหมคะแล้ว คำถามก็คือว่าแล้วคำถามพ่วงไม่ผ่านจะทำไง
ท่านนายกบอกแล้วว่าถ้าหากว่าผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้ถ้าหากไม่ผ่านก็ร่างกันใหม่และจะไม่หยิบยกรัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งที่ใช้มาแล้วมาใช้อีก
ค่ะแล้วท่านพูดถึงคำถามพ่วงไหมคะ
ท่านพูดถึงคำถามพ่วงเหมือนกันว่าถ้าเกิดประชาชนสรุปแล้วเนี่ยมันออกมาไม่ผ่านก็ร่างกันใหม่
ไม่ผ่านก็ร่างกันใหม่นั่นหมายถึงรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับผม
ถูกไหมคะ ค่ะแล้วใครจะเป็นคนร่าง เพราะว่า
ท่านนายกบอกมีอยู่ในใจอยู่แล้ว
ในกฎหมายรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 47ไม่ได้บอกไว้
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นนายกจะทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นนายกมีอยู่ในใจจะบอกเราได้ไหมคะ
ตอนนี้ท่านนายกบอกว่ายังไม่บอกเพราะท่านนายกก็บอกว่าอย่างว่าแหละครับใช้มาตรา14อยู่ในมือตอนนี้ก็ต้องรอกันต่อไปท่านนายกบอกว่ารอให้ประชาชนเขาใช้สิทธิ์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องนี้กัน
ก็ท่านมีอำนาจอยู่ท่านจะทำอย่างไรท่านคงทำได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ไม่สามารถที่จะเดาทางกันถูกหรือว่าเดาทางถูกแต่ไม่กล้าพูดครับคุณหญิง
อ๋อยังเดาทางไม่ถูกอะค่ะ
เอาละครับคุณผู้หญิงทีนี้คุณหญิงในเมื่อเดาทางไม่ถูกถามซะหน่อยในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือต้นเดือนที่ผ่านมาเรื่องขันแดงแหมระบาดกันเหลือเกินวันนี้แจ็คพอตประชาธิปัตย์บ้างไปเจอกล่องยาที่มีรูปของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านนายกก็บอกผบ.ทบ.ก็บอกว่าจะใช้มาตรการเดียวกันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจึงอยากจะแจกของช่วงนี้ฮะ
ไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้เป็นประเพณีปฏิบัติมานานแล้ว
อ๋อครับ
ปีที่แล้วก็ทำนะคะแล้วก็มันเป็นประโยชน์กับประชาชนเราก็คิดถึงเป็นห่วงใยกันในช่วง สงกรานต์
ครับผม
เราก็อาจจะให้ผ้าอาจจะให้ยาอาจจะให้ผ้าขนหนูผ้าอะไรก็ได้เพื่อสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ในวันขึ้นปีใหม่หรือวันครอบครัว
ครับ
อันนี้ทำปฏิบัติกันมาเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
ครับผมไม่ได้เกี่ยวกับว่าเดี๋ยวปีหน้าปี 60 จะมีการเลือกตั้งก็เลยหาคะแนนเสียงกันแบบเนียนๆไปก่อนนี่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะไม่ใช่แผน
ไม่ใช่แผนทำอยู่ปีที่แล้วก็ทำนะคะ
ครับผม
ค่ะก็มีคนที่เขามีจิต
แล้วทำไม
กุศลเขาอยากจะให้หยูกยากับชาวบ้าน ก็ทำมาทุกปีอะค่ะ
เอาละครับ ครับผมล่าสุดนี้คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าต่อไปนี้จะแจกของอะไรในช่วงนี้ก็ต้องให้ลูกพรรคระวังกันสักหน่อยไปถามคำถามสุดท้ายคุณหญิงในฐานะที่คุณหญิงนั้นอยู่ในคร่อมวอร์ดในวงการธุรกิจเงินเงินทองทองถามตรงๆนะครับตั้งแต่มีรัฐบาลมาเศรษฐกิจดีไหมครับสำหรับตัวคุณหญิงเองคิดว่า
เป็นความโชคไม่ดีของรัฐบาลนี้ที่เข้ามาในช่วงที่เศรษฐกิจของโลกไม่ดี
ครับ ครับ
แล้วก็เศรษฐกิจไทยแน่นอนก็ไม่ดีด้วย
ครับ
แต่ว่าอย่าไปโทษท่านเลย
ครับผม
นะคะ มันเป็นเศรษฐกิจที่ไม่ดีรัฐบาลก็พยายามทำอยู่แล้ว ที่จะมี มาตรการช่วยเยียวยาเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องดีที่ประชาชนเดือดร้อนก็เอาเงินไปให้เพื่อจะเยียวยาให้เขามี ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่รัฐบาลน่าจะทำแต่ทำได้แล้วระยะยาวเป็นอย่างไรเรายังไม่ทราบ
ครับผม ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจของโลกก็ยังไม่ได้ดีขึ้น และยิ่งมาเจอกับแล้งไม่มีน้ำ
ครับผม
เกษตรกรคนส่วนใหญ่ของประเทศนะคะก็ทำไร่ทำนาไม่ได้รัฐบาลก็ไม่ปล่อยน้ำให้เพราะฉะนั้นก็ไม่มีรายได้ไม่มีรายรับ เงินของประชาชนในมือก็น้อยลงก็กระทบกระเทือนไปถึงพ่อค้าคหบดีก็ขายของได้น้อยลง
ครับผมสรุปแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจนี้ไม่ดีไม่ใช่ว่าบริหารประเทศไม่ดีแต่เกิดจากผลพวงหลายอย่างทั้งเศรษฐกิจโลกรวมถึงสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นด้วยต้องขอขอบพระคุณนะครับดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชขอบพระคุณครับคุณหญิงครับ
แล้ว ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเอกลักษณ์ขอบคุณท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ